เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม summoners war chronicles นั่นเองนะครับ และในหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะมาบอกนะครับว่า Day วันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะฮะ แล้วก็อ่าพลังเนี่ยจะได้แบบพุ่งกระฉูดนะครับ แบบ พุ่งไม่อยู่หยุดไม่อยู่นะครับสำหรับสายฟรีนะฮะเราควรเริ่มต้นอะไรดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ควรจะพูดนะครับก็คือเรื่องตัวละครนะครับ บางทีผมก็ไปเจอนะคอมเมนต์แบบว่าเออพี่ครับไอ้สามตัวละครเนี่ยมันควรเลือกตัวไหนดีนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า เลือกไปเถอะครับ ชอบแบบไหนชอบแนวไหนนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเซิร์ฟสี่เปิดมาเนี่ยผมน่าจะเลือกโลลิเนี่ย <laughs> เพราะผมเบื่อตัวละครน้องเวทแล้ว ตอนแรกคิดว่าเออสายเวทมันน่าจะแรงนะโอ้โหเดินผ่านหน้าเลยนะครับ อะไรแบบนั้นโอเค หัวข้อถัดไปนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวละครแล้วนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ อย่างแรกเลยที่เราควรทำนะก็คือ quest หลักเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆมากๆมากๆพยายามนะครับ พยายามเคลียร์ไปให้หมดนะครับทำไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าค่าพลังแม่งสู้ไม่ถึงแล้วอะไรเงี้ยนะครับ สู้ไปฮะ มันจะได้ของมาด้วยนะครับ พวกคริสตัลนะครับ หรือว่าจะเป็น enchant นะครับ ในการอัปเกรดอาวุธ หรืออะไรกันต่างๆนานานะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับสายฟรีนะครับ เจ้าตัวผลึกคริสตัลสีแดงเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ อย่าไปเปิด scroll นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า quest ตันแล้ว เลเวลแม่งไปไม่ได้แล้วนะครับ Area Explosion ครับ Exploration ต้องพูด Exploration นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ เห็นไหม แต่ว่าผมบอกบอกเลยก่อนว่ามันเออมันมันก็ได้ของดีนะฮะ เนี่ยเห็นไหม มันจะได้ตั๋วตั๋วสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวเรนโบว์มอนด้วยนะครับ มาอัพของก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเบื่อๆนะฮะ แต่ว่ามันเยอะมากๆนะครับ นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ดีนะครับ ในช่วงเริ่มต้นก็ถ้าใครว่างก็ทำนะครับ อันนี้ก็แนะนำเนาะ ส่วน Reprise นะครับ อันนี้เหมือนเป็น quest quest board นะครับ สามารถที่จะ รับแล้วก็ไปทำได้นะครับ ตามเป้าหมายเนาะ ก็ทำได้นะครับ ช่วงเริ่มต้น โอเค ต่อไปนะครับ Path of Ghost อ่าเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสิ่งที่ควรทำมากๆนะครับ แบบมากๆเลยนะฮะ เพราะมันได้อะไรด้านเดนโบมอนด้วยทุกคน นะครับ ได้ของ นี่ของแบบนี้นะครับ อัพ อี เอ็กซ์ พี ให้ตัวละครเราเวลตันนะครับ ก็ควรลงทุกวันนะครับ Part of Training นะครับ Part of Adventure นะครับ อันนี้ก็ควรลงนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆนะครับ ควรลงอันไหนใช่ไหมอาจจะมีคำถามมา ควรลงอันไหนนะครับ ผมก็บอกเลยว่าน้องแมงมุมเนี่ยไม่ต้องลง <laughs> เปลืองนะครับ เพราะมันต้องใช้ตั๋วเนาะในการลงเนี่ยประมาณ หก ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีตั๋วแจกด้วย สามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ ดันที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นดันนี้นะครับ เพื่อที่จะเอา rune attack มาให้ใส่กับตัวละคร damage ของเรานะครับ อันนี้ก็เฉยๆเนาะสำหรับ def ตัวต่อไปนะครับ เป็นธาตุธาตุน้ำหรือเปล่า อ๋อใช่ครับธาตุน้ำก็สามารถที่จะลงได้นะ เพราะว่าเพิ่มความแม่นมันจะมีบางตัวละครที่เราใช้ แต่ว่าช่วงแรกๆก็จะมีธาตุไฟนะครับ ผมลืมแล้วธาตุไฟกับธาตุไม้นะครับ เพราะว่าธาตุไม้ก็จะมีอันนี้เหมือนกันฮะ crit rate กับอ่า crit dam นะครับสอง rune นี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันในช่วงเริ่มต้นนะครับสำหรับสาย damage เนาะนะฮะ Subjugation นะครับ อันนี้ควรลงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดันไหนเปิดก็ควรลงนะฮะ แต่ว่าในช่วงนั้นผมน่าจะเน้นไปทาง คาถาน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ลงมาให้สุดตันให้สุดนะครับ ลง skeleton นะครับ เพื่อเอาของเอาเหรียญด้วยนะฮะควรลงนะครับ ลงควรลงมากๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น มากๆนะครับ เพราะว่ามัน drop Rainbow Mon นะครับดูผมพาไปดูชั้นล่างๆก่อน ชั้นล่างๆนะครับ นี่ได้เงิน ได้ scroll นะครับ แต่ว่ามันยากนะ นี่ขนาดผมเล่นมาแค่ เลเวลเท่าไหร่เองนะครับ ดูค่าพลังเดี๋ยวผมพาไป เจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้ผมก็สี่สิบสามอ่ะเจ็ดหมื่นแต่มันได้ Rainbow Mon ถ้าผ่านนะครับห้าดาวไว้อัพ ตัวละครของเรานะครับ ก็คืออะไรที่มันสามารถทำได้ก็คือให้ทำในช่วงเริ่มต้นเนาะนะครับ Party Dungeon นะครับ อันนี้ก็ควรทำนะครับ มีทั้ง raid แล้วก็ Rupture นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของมันเนาะ มันจะได้ drop ของได้ดีนะครับ อันนี้ควรลงนะครับ ควรลงมากๆ Rupture ก็ควรลงนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ Book นะครับ เราต้องมาคลิกที่ Book นะครับ รู้ไหมว่าการสุ่มมันก็ไม่ใช่ เรื่องไม่ดีเสมอไปนะครับ การได้ตัวละครแบบเอ่อเลเวลนงเลเวลน้อยมาหรือดาวน้อยๆมา เราสามารถที่จะมารับตรงนี้ได้นะครับ แล้วมันสามารถที่จะเพิ่มพลัง นะครับ ก็คือไอตัวพลังของเรานั่นเองนะฮะ มันจะเพิ่มด้วยนะทุกคน เหมือนอารมณ์แบบว่าสะสม monster อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสามารถเรามารับได้นะครับ ก็มีหลากหลายธาตุ บอกเลยว่าพลังนี้กระหึ่มไม่แพ้ใครนะครับ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater <laughs> ส่วน Collection Book นะครับ ก็จะมีเยอะแยะต่างๆมากมายนะครับ อ๋อ ใช่ครับ ผมอยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ไปฟาร์มนะครับ Monster Book เดี๋ยวผมดูกัน อ๋อ นี่ไม่น่าใช่นะครับ มันคนละอันกัน ลืมไปนะ มัน Creature Book นะครับ ตัว Creature Book นะครับ สามารถที่จะหา scroll ส้มได้จากตรงนี้ด้วยนะฮะ เมื่อเราเนี่ยทำการ defeat ก็คือการฆ่ามัน <laughs> การฆ่า monster ตัวนี้นะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยตัวก็จะได้ scroll มาสุ่มฟรีๆ นะครับ ก็ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตัวไหนมัน drop ก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปฆ่าหนึ่งร้อยตัว ก็สามารถที่จะ ได้ scroll มาเปิดเล่นได้แล้วนะครับสำหรับสายฟรีเนาะนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะมีทุกตัวทุกคนต้องดูดีๆนะ ส่วนใหญ่มันน่าจะมีพวกห้าดาวขึ้นไปนะครับ นี่ไม่มี มันจะเป็นห้าดาวทั่วไปเห็นไหมนี่สามารถที่ไปฟาร์มได้นะทุกคนในนี้ โอเค Collection Book นะครับ ในนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะหาได้เหมือนกันหรือเปล่าอ่าหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตกเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราตก ได้เยอะนะครับ ก็ห้าสิบตัวเนี่ยแต่อาจจะได้ยากหน่อยนะครับ กว่าจะได้ตัว scroll มานะครับ เราสามารถหา scroll ได้จากตรงนี้เนาะนะครับ มีตกปลา มีเก็บสมุนไพร แล้วก็ขุดแร่ด้วยนะครับ ตัวขุดแร่นะครับ มันจะไปเชื่อมกับการอ่า gathering นะครับ gathering ในหน้าต่างของ profession นะครับ profession นะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ ในช่วงแรกๆก็คงยังไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะอะไรนะครับ มันสามารถที่จะ craft ได้นะครับ นี่เห็นไหมมีของให้ craft เยอะแยะมากมายนะครับ แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น สามารถที่จะ craft rune ได้ด้วยนะทุกคนเห็นไหม อ่าในนี้นะครับ ก็อารมณ์ระบบ craft เอาระบบ การทำอาหารนะครับ ส่วนอาหารนะครับ มันจะบอกเลยเห็นไหมว่าอาหารประเภทไหนนะครับ บวกอะไรนะครับ เมื่อกินเข้าไปอันนี้เป็นครินะครับมะม่วงนะครับมะม่วงปั่น นะฮะสามารถที่จะมา craft แล้วก็เอาไปดื่มได้นะครับ เพื่อเพิ่ม buff ในการลงดัน ส่วนตรง blacksmith นะครับ สามารถที่จะ craft ได้เช่นกันนะครับ มีทั้งหมดเยอะแยะมากมายเห็นไหมต่างหงต่างหูนะครับ หรือการ drop นะครับ พูดถึงอะไรนะ processing นี้ก็คือ craft แร่เนาะอันนี้คงไม่ต้องอธิบายนะครับ รู้ๆกันอยู่นะฮะ เมื่อพูดถึงของนะครับ เราสามารถหาเงินได้ด้วยนะ แต่ว่า เห็นเขาบอกว่าเอาระบบ เอ็น เอฟ ที ออกแล้วนะครับ ก็น่าเศร้านะฮะสำหรับใครที่แบบอยากให้เกมนี้เป็น เอ็น เอฟ ที เนาะเรามาดูที่ Exchange Center ครับ เราสามารถที่จะซื้อขายอาวุธที่เรา drop มาได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาซื้อของที่ดีกว่าเนาะทุกคนเห็นไหม คนมีลงมาลงขายนะครับ แล้วดูยังไงนะครับว่าอาวุธชิ้นไหนสามารถที่จะมาขายได้นะครับ มันจะมีคำว่า exchange able อยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวไอคอนนี้ขึ้นมานะครับ สามารถที่จะเอามาลงขายได้ นะ สำหรับ สายฟรี ถ้าเกิดว่า drop ของแบบ ของ rare อะไรสามารถที่จะเอามาลงขายที่นี่แล้วก็ ร่ำรวยร่ำช้ำได้นะครับผม เท่านี้อ้อใช่ระบบสำคัญเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ Exchange Place สำหรับสำหรับสายแบบว่า เอ่อได้ตัวซ้ำหรือว่าได้แบบมอนน้อยๆ แบบสองดาวหนึ่งดาวสองดาว สามารถที่เอามาย่อยได้ทุกคน การย่อยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันสามารถที่จะเอาเศษนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ปึ๊บปึ๊บ auto select อ่า เราสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่มาแลก Rainbow Mon ไว้ทุกคน กับ Beast Beast Best เออผมอ่านอย่างนี้แหละ <laughs> หรือ Beast หรือ Best of Life อ่าอะไรสักอย่างนะครับ เป็นพวกนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันใช้เยอะมากครับ ใช้เยอะตรงไหนนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะหาพวก Rainbow Mon กับไอ้ตัวเนี้ยได้จากในนี้ได้นะครับ อ่ะ สิ่งที่ผมบอกว่ามันใช้เยอะนะครับ ทุกคนดู มีเรนโบว์มอนนะครับที่ใช้เยอะนะครับ แล้วก็เจ้าตัว v i s o f Light นะครับ มันใช้ทีแบบเยอะมากๆนะครับ เยอะแบบเยอะมากๆนะครับสองร้อยร้อยแต่แรกๆมันน่าจะน้อยๆแหละไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสามารถที่จะไปแลกตรงหน้าต่าง Exchange ได้นะครับ Exchange Place นะครับ ก็มาใช้เยอะเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปั้นหลายตัวเนี่ย มันอาจจะไม่พอนะครับ เห็นไหม ส่วนเรนโบว์มอนพวกห้าดาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยเพราะว่าช่วงแรกๆมันแจกเยอะมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวตัวละครห้าดาวทุกตัวคือแบบ ตันแบบ ห้าหก ดาวนะครับ ส่วน Awake นะครับ เห็นไหม ในส่วนของ Awake มันก็ใช้ทุกคนมันใช้มันใช้เยอะมากนะฮะ ก็อันนี้ ถึงได้บอกนะครับ ให้ดองเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไปลงเอา Essence Magic กับ Essence ธาตุเนาะนะครับจำเป็นมากๆนะครับ ในช่วงเริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ แล้วก็อ้อสิ่งที่ผมลืมไปก็คือ อย่าลืมไป register กันนะครับ เพราะว่าของที่ได้มามันดีมากๆเลยนะครับ ของต่างๆมากมายนะ เดี๋ยวผมดูก่อน มีของดีๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเซตเครื่องแบบนะครับ ต้อนรับปิดเทอมนะครับ ตัวเลือกธาตุสีดาวนะครับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม บอกเลยว่าเราสามารถมีฟรีๆเลยสีดาวนะครับ พวกอะไรพวกนี้เราควร register เอาไว้นะครับ นะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับสายฟรีของฟรีๆแบบนี้ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าหากมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรืออะไรก็ตามนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ